สวัสดีค่ะทุกคนเช้าๆแบบนี้นะคะ นอกจากจะบอกว่า good morning good morning เป็นการทักทาย ยังมีประโยคหลายอย่างที่เอาไว้ไถ่ถามคนใกล้ตัวนะคะ ภาษาอังกฤษจะถามว่า คุณกินข้าวเช้าหรือยัง พูดง่ายๆค่ะว่า Have you had breakfast? Have you had breakfast? Have you had breakfast? นั่นเองค่ะ กินแล้วหรือยัง ถ้าเขาบอกว่ากินแล้ว อยากจะถามต่อว่ากินกับอะไร ก็เอาคำว่า what ไปไว้หน้าประโยค จะได้ว่า What did you have for breakfast? What did you have for breakfast? Have breakfast แปลว่า to eat breakfast หรือว่ากินข้าวเช้านั่นเองค่ะ แต่เขานิยมใช้คำว่า have ตามด้วยมื้ออาหาร Have breakfast กินข้าวเช้า Have lunch กินข้าวเที่ยง Have dinner กินข้าวเย็น คราวนี้ถ้าเราจะไปถามไถ่เวลากินข้าวเที่ยงข้าวเย็นก็พูดได้ง่าย ๆเลย กินข้าวเที่ยงยัง Have you had lunch? Have you had lunch? กินข้าวเย็นหรือยัง Have you had dinner? Have you had dinner? ข้าวเที่ยงกินกับอะไรอะ What did you have for lunch? What did you have for lunch? นั่นเองค่ะ เอาไปใช้ซะนะคะ แต่ตอนนี้ kru som ขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะ ฉันเนี่ยจะไปกินข้าวเช้าก่อนนะ I'm going to have breakfast. I'm going to have breakfast. อยากจะชวนให้มาทานด้วยกัน Let's have breakfast together. Let's have some breakfast. Let's go.